สวัสดีสีภาคค่ะพ้อกับสาวอ้วนอีกแล้วค่ะ สาว มื้อนี้ฉันไปหาไอ้สาคูใส่หมูอีกแล้วบ่มี ฉันได้ข้าวเกรียบปากหม้อมาแทน มาเด้อจ้ะ มึงแม่ค้าก็ให้น้ำจิ้มมาน้อยหน่อย สิแม่นขี้ถี่คัก <laughs> ลืมเบิ่งว่าเพิ่นให้มาหน่อยนะ สิพอบ่ล่ะจ้ะ น้ำจิ้มคือหน่อยแท้ เอาเทหาดไปเลยเนาะ โอ้ โอ้ แต่ก็หลายอยู่ดอกจ้ะ ก็เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกจ้ะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ากินจั่งใดล่ะ เห็นหน้าตามันคือไอ้สาคูใส่หมูนะ มาจ้ะ เออ มื้อนี้บ่ค่อยมั่นคงปานใดเด้อถาด อันนี้สีม่วง ข้าวเกรียบปากหม้อว่าซั่น เพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดสดๆ นะ คืออยู่ตัวแหละ ข้าวเกรียบปากหม้อ มักอื้อจ้ะ หว่านข้าวก็ได้กินข้าว ปลูกหมากอื้อก็ได้กินหมากอื้อนะจ๊ะ <laughs> เฮ็ดยูทูบยามใดสิผ่านกฎน้อ <laughs> สันวนหาสาคูใส่หมู สิบ่ได้กินเนาะ กินอันนี้ปากหม้อไปก่อน คิดว่าไปแล้วมันก็คือกันละจ้ะ สาวเอ้ย สิบอก สันฮ้องก็เคยได้กิน <laughs> ข้าวเกรียบปากหม้อ คันบ่เฮ็ดคลิป YouTube นี่ คือสิบ่ได้กินดอกจ้ะ ติดกัน ผักกระเดิงดับเดิงดับ อุปสรรคมันเยอะดี แซ่บอยู่ตัวล่ะ กินแล้วบ่น้อ ถ้าสิง่วมบ่น้อ แซ่บอยู่ตัวละสาว อันนี้สีอิหยังเขา สีของดอกอัญชันบ่ ก็อร่อยอยู่นะ แซ่บจ้ะแซ่บ โอ้ย ถ่ายคลิปแล้วบ่ถ่ายข่อย <laughs> ข้างหลังปลามันจ้ะ ปลามันน้อย แม่ค้าก็งามงามจ้ะ แต่ว่าขี้เหนียวน้ำจิ้ม <laughs> ให้น้ำจิ้มมาหน่อยเดียว เขาเรียกน้ำจิ้มบ่ น้ำราดบ่ มันคล้ายๆเป็นนมหรือว่ากะทินี่แหละจ้ะ บ่ผิดหวังดอกสาว บ่ผิดหวัง แซ่บ คล้ายๆสาคูไส้หมูนั่นแหละ ค่ะ ก็พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า